อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ 5 สิงหาคม 2566 พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้เลย ว่ามีฝนอยู่ไสแน่ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับภาคอีสานมื้อนี้ 5 สิงหาคม 66 จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และกะอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของภาคอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 26 ถึง 36 องศาเซลเซียสจ้า เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ภาคอีสานล่าสุดกันเลย เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแฮงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้น เคลื่อนโตทางทิศตะวันออก ปกคลุมอำเภอสุวรรณคูหา นากลาง นาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู นายูง น้ำโสม บ้านผือ เพ็ญ เมือง สร้างคอม พิบูลรักษ์ หนองหาน บ้านดุง ทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เกือบทั้งจังหวัดของหนองคาย บึงกาฬ นครพนม และกะสกลนครค่ะ บาดนี้เฮามาเบิ่งอีกหนึ่งเรดาร์เนาะ ว่ามีฝนอยู่ไสแน่ เรดาร์นี่จะบอกฝนอ่อน ฝนหนัก ฝนเบา ฝนปานกลาง เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสกลนคร บางพื้นที่ของนครพนม บางพื้นที่ของร้อยเอ็ด บางพื้นที่ของสุรินทร์ และกะอยู่ที่ สปป.ลาว อันนี้เป็นฝนอ่อนถึงปานกลาง ส่วนกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วค่ะ ถ้ามีเรดาร์ออกมาอีกก็จะรายงานให้พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านได้รับทราบ จั่งใดก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ น้องๆ ชาวภาคอีสานทุกท่าน โดยการกดติดตามช่องให้แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ไผหาบ่พ้อก็เสิร์ชเลยคำว่าพยากรณ์อากาศภาคอีสานกะพ้อช่องนี้ได้เลย เว้าภาษาท้องถิ่นบ้านเฮานี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง